สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรายังอยู่ในหัวข้อความหมายของเลขยกกำลังเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นหัวข้อต่อจาก คลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเป็นการหาค่าเลขยกกำลัง ทีนี้ในคลิปนี้เราจะเป็นการเขียนตัวเลขหรือจำนวนย้อนกลับไปให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างแรกเขาบอกว่าจงเขียนแป๊บนึงให้มันนิ่งก่อน จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ มันมี keyword อยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน มันมี keyword อยู่ตรงคำว่าจำนวนเฉพาะ เรารู้หรือยังว่าจำนวนเฉพาะเป็นยังไงครูแต้วเชื่อว่าเรารู้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็เราเรียนมาตอนประถมใช่ไหมในเรื่องหรมครนนั่นเองถูกไหมคะ แต่เดี๋ยวครูแต้วทบทวนให้เนาะคร่าวๆแล้วกัน เลื่อนมาดูตรงนี้ก่อน จำนวนเฉพาะเป็นยังไงนะคะจำนวนเฉพาะมันคือจำนวนนับที่มากกว่า1ที่มีตัวประกอบเพียง2ตัวก็คือ1กับตัวมันเองคำว่าตัวประกอบคือยังไงพูดภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายคือตัวที่หารมันลงตัว ต้องมีแค่1กับตัวมันเองเท่านั้น ถามว่าเลข1หารตัวเลขทุกตัวลงตัวอยู่แล้วเลข1นี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยหารตัวเลขทุกตัวลงตัว กับตัวมันเองต้องหารตัวมันเองลงตัวอยู่แล้วนะคะนั่นคือมันไม่มีคนอื่นมาหารมันลงตัวเลยอย่างเช่น นะคะจำนวนนับที่มากกว่า1จำนวนนับเริ่มจาก1 2 3 4นับไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคำว่าจำนวนนับที่มากกว่า1เราจะเริ่มจากเลข2 2เป็นจำนวนเฉพาะ นะคะเพราะ2มีตัวประกอบขอเขียน2มีตัวประกอบเพียง1หารลงตัวแน่ๆกับ2ตัวอื่นไม่มีแล้ว อันนี้เรียกว่ามีตัวประกอบเพียง1กับตัวมันเองก็คือแค่1กับตัวมันเองที่หารลงตัวเพราะฉะนั้น2เป็นจำนวนเฉพาะถัดจาก2นับต่อไปเป็นเลข3 3ก็มีตัวประกอบ2ตัวคือ1กับตัวมันเองก็คือเลข3เพราะฉะนั้น3เลยเป็นจำนวนเฉพาะ เดี๋ยวเรามาดูกันตัวที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะถัดจากเลข3คือเลข4ตัวนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะยังไงดูนะคะเลขที่หารเลข4ลงตัวมีเลข1แน่ๆมีเลข4แน่ๆก็คือตัวมันเองแต่มันมีตัวหนึ่งที่ โผล่ออกมาเป็นติ่งออกมานั่นก็คือ เลข2จะสังเกตว่ามีเลข2ที่หารเลข4ลงตัวด้วยซึ่งมันเลยทำให้เลข4ตัวนี้มีตัวประกอบไม่ใช่แค่2ตัวและมีตัวประกอบกี่ตัวคะ3ตัวเพราะฉะนั้น4ของเราเลยไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นี่คือวิธีเช็คจำนวนเฉพาะนะคะท่านครูแต้วจะไล่ไปเลยหลักๆที่เราควรรู้ที่ได้ใช้แน่ๆนะคะตัวเลขไม่เยอะหรอกนะคะ2 3แล้วก็5 7 9 ไม่ใช่นะคะ บางคนจะคิดว่าเลขจำนวนคี่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดไม่ใช่ 9 ไม่ใช่นะคะทำไม 9 ไม่ใช่เพราะ 9 มี 1 หารลงตัว มี 9 หารลงตัวแน่ๆ แต่มันมีติ่งออกมาเหมือนกันก็คือเลขอะไรอีก 1 ตัว 3 เพราะฉะนั้น 9 ของเราไม่ใช่จำนวนเฉพาะ โอเค มัน 9 ไม่ใช่ 7 แล้ว 11 13 17 19หลักๆประมาณนี้ที่เราน่าจะได้ใช้ไม่น่าจะเกินนี้ ก็มี 23 29 นะคะ ที่เป็นหลัก 20 ขึ้นไปเนาะก็ประมาณนี้แหละที่เราต้องใช้นะคะนักเรียน ถ้าเราจะไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 100 มันก็จะมีจำนวนเฉพาะทั้งหมด 25 ตัวนะคะ แต่คงไม่ได้ใช้ถึงตรงนั้น เราเอาหลักๆที่เราต้องใช้เนี่ย 2 3 5 7 11 13 เนี่ยก็พอแหละ เห็นไหมอันนี้ต้องจำเองแล้วนะคะย้อนกลับไปที่ตรงนี้ของเราโอเค เขาบอกว่าให้เขียนเลข 4 ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะวิธีคิดก็จะทำหลายๆแบบ เราอาจจะใช้วิธีหารสั้น แต่ถ้าตัวเลขน้อยๆครูแต้วใช้วิธีแบบแตกกิ่งก้านเป็นแผนภูมิต้นไม้เป็นการกระจายในรูปแผนภูมิต้นไม้ก็จะเป็น 4 นะคะครูแต้วก็จะแยกออกเป็นเลย เพราะว่าคิดเลขออกนะคะ 4 เนี่ยอะไรคูณกันได้ 4 บ้างที่หน้าตาเหมือนกันก็คือ 2 คูณกับ 2 ซึ่ง 2 เป็นจำนวนเฉพาะพอดี เพราะฉะนั้น 4 เลยเขียนใหม่ได้เป็นเลข 2 คูณกับเลข 2 ซึ่งเขียนกลับไปในรูปเลขยกกำลังก็คือ 2 คูณกัน 2 ตัวก็เลยเป็น 2 ยกกำลัง 2 ตัวนี้คือฐานมันนะคะ ตัวนี้คือฐานคือตัวนี้ ส่วนเลข 2 ตัวนี้คือจำนวนที่มันคูณกันอยู่ 2 ตัว เห็นไหมทั้ง 4 เขียนในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะก็เลยได้ว่า 2 ยกกำลัง 2 นั่นเอง ทันนะนะคะไปดูข้อต่อไป อันนี้เลข8เลข8ยังตัวเลขน้อยๆอยู่เนาะนะคะ เราก็คิดเหมือนเดิมค่ะ 8 ใครคูณกันได้ 8 บ้างนึกตัวเลขมาซิครูแต้วก็จะนึกออกเลข 2 คูณกับเลข 4 ซึ่งเลข 2 ของเราเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว แต่เลข 4 ใช่ไหม ไม่ใช่ พอไม่ใช่ทำยังไงต่อ เราก็กระจายออกไปอีกหนึ่งรอบนะคะ 4 ก็เกิดจาก 2 คูณกับ 2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราวงกลมไว้ จะได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นตัวที่เราวงกลมไว้เลข 8 เขียนกระจายในรูปการคูณแตกออกมาได้เป็น 2 คูณกันกี่ตัว 3 ตัว เราก็มาเขียนต่อ แป๊บนึงโอเคก็จะได้เป็น2คูณกัน3ตัวค่ะ เขียนกลับไปในรูปเลขยกกำลังตัวนี้เราเรียกว่าฐานเราก็เขียนมาก่อนก็คือเลข2แล้วมันคูณกันกี่ตัวมันคูณกัน3ตัวก็เลยเป็น2ยกกำลัง3นะคะเพราะฉะนั้นเลข8เราเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ว่า2ยกกำลัง3นั่นเอง โอเคนะนะคะ ไม่ยากไม่ยากละตอนนี้เราคุยกันไปเมื่อกี้นะคะ ข้อถัดไปข้อที่3อ่านตัวอย่างครูแต้วจะไล่จากจำนวนน้อยๆไปจำนวนมากๆค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ16เหมือนเดิม16เรานึกเลขอะไรออก ที่คูณกันได้16บางคนอาจจะนึกเลข2คูณ8เป็น16ก็ได้ บางคนอาจจะนึกเลข4คูณ4เป็น16สมมุติเรานึกเลข4คูณ4เป็น16ออก ปึ๊บ4 2ตัวนี้ใช่จำนวนเฉพาะไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเรากระจายต่อค่ะอย่าเพิ่งวงกลม เรากระจายตรงนี้ต่อก็จะเป็น4เกิดจาก2คูณ2ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็วงกลมไว้ ตอนนี้4ก็เป็น2คูณกับ2นั่นเองเพราะฉะนั้นเราได้เลข2มากี่ตัวโอ้ลิ้นพันกันเราได้เลข2มากี่ตัวได้เลข2มา4ตัว งั้นเราไปเขียนในรูปการคูณซะนะคะ ก็จะได้ว่า16เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ2ทั้งหมด4ตัวงั้นตัว2คูณกันตัวนี้คือฐาน แล้วมันคูณกันทั้งหมด4ตัวก็เลยเป็น2ยกกำลัง4เพราะฉะนั้น16ก็เลยเท่ากับ2กำลัง4นั่นเอง ได้ไหม เรื่องนี้ หัวข้อนี้มันต้องอาศัยจินตนาการและประสบการณ์ของเราเยอะพอสมควรมันไม่มีกฎตายตัวนะคะ มันอาศัยว่าเราคุ้นเคยตัวเลขมามากน้อยแค่ไหนนะคะ81อย่างเงี้ย ถ้าครูแต้วคุ้นเคยครูแต้วก็จะนึกออกแหละถ้านักเรียนยังไม่คุ้นเคยก็เหมือนเดิมเราก็ต้องค่อยๆนึกนะคะ หรือเลือกใช้จำนวนเฉพาะที่เรารู้จักมาหารใช้วิธีหารสั้นก็ได้นะคะแต่ตัวนี้น่าจะพอนึกออกใช่ไหม เนาะนึกออกเนาะนะคะ81น่าจะนึกออกนะ81คือใครคูณกัน เราท่องสูตรคูณได้อยู่เนาะ9คูณ9ใช่ไหม9เป็นจำนวนเฉพาะไหมเพราะโจทย์ต้องการจำนวนเฉพาะนะ ถามว่า81เขียนในรูปการคูณของ9คูณ9ได้2ตัวเลขยกกำลังคือ9กำลัง2เขียนได้นะคะ แต่บังเอิญเงื่อนไขของ ตัวอย่างเนี้ยเขาบอกว่าฐานต้องเป็นจำนวนเฉพาะ9ไม่ใช่เราเลยไม่เอาเราเลยต้อง กระจายต่อ ซึ่ง9ก็กระจายออกไปได้เป็น3คูณ3 3ใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ ใช่นะที่เราไล่เมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ มันกระจายต่อไม่ได้อยู่แล้ว นะคะ แป๊บนึง 6นี่ก็ ต่อไป 9 ตัวนี้ก็คือ 3 คูณกับ 3 เพราะฉะนั้น 81 เราได้ 3 มากี่ตัว เราได้ 3 มา 4 ตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้ 81 ก็จะได้ 3 คูณ 3 คูณ 3 คูณ 3 ทั้งหมด 4 ตัวก็เขียนในรูปเลขยกกำลังได้ว่า ฐานคือ 3 คูณกันทั้งหมด 4 ตัวก็เลยเป็น 3 ยกกำลัง 4 นั่นเองอัน 81 เราตอบ 3 กำลัง 4 โอเค ง่ายนิดเดียว นะคะ ที่เหลือยากหมดไม่ใช่ นี่ก็ตกจัง ต่อไป โอ้โห ตัวเลขมาหลักร้อยแล้วค่ะ ไม่เกินความสามารถเราต้องทำได้ 625ดู 625ครูแต้วบางทีที่จริงครูแต้วนึกออกนะ แต่นักเรียนยังไม่คุ้นตัวเลขแล้วทำยังไงมันกระจายแผนภูมิต้นไม้แบบเมื่อกี้ไม่ได้ แล้วเราทำยังไงเราลองมาดูตัวเลขจำนวนเฉพาะ เราจะใช้วิธีหารสั้นถ้าตัวเลขเยอะที่เรานึกไม่ออก จำนวนเฉพาะหลักๆที่เรารู้จัก 2 3 5 7 11 ใช่หรือไม่ ใช่ไหม เซนส์เราจะบอกเองว่าเลขอะไรหารลงตัวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเลขอะไรหาร625ลงตัว เลข5อะไรลงท้ายด้วยเลข5ใช้เลข5ไปเลย ลงท้ายด้วย5กับ0นะคะ เพราะฉะนั้นครูแต้วเลือกที่จะใช้เลข5ลงตัวแน่ๆอันนี้ต้องอาศัยเซนส์เลยนะลูก นะคะ เราต้องมี sixth sense 5หาร625หารสั้นนะ ไม่ใช่ได้5วันแล้วไปหารยาวนะคะ หารสั้นคือการคิดในใจได้เนาะ หารทีละตัวนี่ เอาเลข5หารเลข6ตัวแรกก่อนนะคะ5หาร6ตัวแรก5อะไรได้6หรือใกล้เคียง5 1เป็น5มันเศษ1เพราะเราหารเลข6 5 1อันนี้คือคำตอบนะคะ5 1เป็น5เศษ1แล้วเอาเลข2ตัวนี้ไปต่อท้ายไปต่อตูดมัน มันก็จะกลายเป็นเลขใหม่คือเลข12 5อะไรได้12หรือใกล้เคียงที่สุด5 2นะคะ5 2ได้10ซึ่งเศษอะไรต่อ เศษ2เพราะเราหารเลข12 5 2เป็น10หารเลข12ก็เลยเศษ2ก็เอาตัวสุดท้ายที่เรายังไม่หารตัวนี้ไปต่อตูดมัน ปึ๊บมันจะกลายไปเป็นเลข25 5อะไรได้25 55นั่นเองเพราะฉะนั้นนี่ไง5หาร625ก็ได้คำตอบคือ125ถามว่าจบเท่านี้ไหมไม่ เราต้องหารไปเรื่อยๆ หารไปเรื่อยๆเลยจนกว่ามันจะเหลือ1นะคะเพราะฉะนั้นเราก็หารต่อ นี่ ก็จะเป็น5เหมือนเดิม เห็นไหม 5 หารยังไง หาร 12 ค่ะทำไมไม่หาร 1 เพราะว่า 5 1 มันเป็น 5 มันเกินละเราก็รวบตัวเลขมาเป็นเลข 12 เลยนะคะ 5 อะไรได้ 12 หรือใกล้เคียงที่สุดก็เป็น 5 2 เป็น 10 เศษอะไรคะ เศษ 2 แล้วเอาตัวนี้ตัวสุดท้ายไปต่อตูดนะคะ ก็เป็นเลข 25 5 อะไรได้ 25 ก็ 5 5 25 นั่นเอง ทันไหม ทันนะคะ ต่อไปก็เอาตัวเดิมต้องใช้ตัวเดิมนะ เลขยกกำลังต้องเป็นตัวเดิมตัวเดียวกัน อย่างเช่น2คูณ3เขียนในรูปเลขยกกำลังไม่ได้ นะคะ หนูจะเขียน2กำลัง3นี้ไม่ได้นะคะ นะคะ ต้องเป็นตัวหน้าตาเหมือนกัน เพราะเราใช้เลข5มาตั้งแต่ต้น เราก็ใช้เลข5ต่อไป นะคะเอา5หารต่อ 5 อะไรได้ 25 ก็ 5 5 25 ยังไม่เหลือ 1 หารต่อค่ะ 5 อะไรได้ 5 5 1 เป็น 5 เหลือ 1 แล้ว เพราะฉะนั้น 625 เราใช้เลข 5 หารเนี่ย หารมาเรื่อยๆ เราได้มาทั้งหมดกี่ตัว 4 ตัว นะคะ เราได้มาทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็มาเขียนให้อยู่ในรูปการคูณซะ ก็จะเป็น 5 คูณกันทั้งหมด 4 ตัว ปึ๊บ ก็จะได้เท่ากับ 5 ซึ่งคือฐานยกกำลัง 4 เพราะว่าคูณกันทั้งหมด 4 ตัว เพราะฉะนั้น 625 เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ ก็จะได้ว่า 5 ยกกำลัง 4 นั่นเอง โอเคนะคะ ทันไหม ทันเนาะ <coughs> ต่อไปข้อ 6 ค่ะ 343 ตัวเลขไม่คุ้นเลย ใครทีนี้จะหารลงตัว นะคะ ไม่รู้เรามาลองดูก่อน 343 ใช่ไหม เราก็มาดูตัวเลขจำนวนเฉพาะเราเหมือนเดิม 2 3 5 7 ไม่เกินนี้หรอกนักเรียน ประมาณนี้แหละ นะคะ เราดูเลข 2 ตัวแรก 2 หารไม่ลงตัวแน่ๆ เพราะ 343 เป็นเลขคี่ลงท้ายด้วย 3 แต่ 2 เป็นเลขคู่หารไม่ลงตัว นั้น 2 ไม่ใช้ ต่อไปลองเลข 3 ลองเลข 3 เราก็หารทีละตัวนะคะ วิธีลองต้องหารทีละตัวต้องลองค่ะ แต่ถ้าใครไม่คุ้นยังไงก็ต้องค่อยๆลองไปทีละตัวค่ะ นะคะ 313 หารด้วย 3 เราหารทีละตัวเหมือนเดิม ตัวแรกคุณต้องหารเลข 3 ตัวนี้ก่อน 3 อะไรได้ 3 3 1 เป็น 3 ลงตัวพอดี ไม่มีเศษก็ไม่ต้องเขียน ต่อไปหารเลขอะไรต่อ หารเลข 4 ค่ะ 3 อะไรได้ 4 หรือใกล้เคียงที่สุด 3 1 เหมือนเดิม 3 1 เป็น 3 แต่เราหารเลข 4 ใช่ไหม มันเศษ 1 เราเอาเลขตัวสุดท้ายที่เรายังไม่หารไปต่อตูด ไปต่อท้ายมัน กลายไปเป็นเลข 13 3 อะไรได้ 13 มีไหม ตัวสุดท้ายแล้วนะ ต้องลงตัวเลย เพราะไม่มีตัวต่อท้ายไปแล้ว เนี่ยไม่มีแล้ว ต้องลงตัวมีไหม มันได้3 4 12ใช่ไหมไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นเลข3ใช้ได้ไหมคะ เลข3ใช้ไม่ได้ ต่อไป3ใช้ไม่ได้เราก็ไปดูเลข5เลข5ไม่ได้แน่ๆเพราะอะไร เลข5มันต้องลงท้ายด้วย5หรือ0น่ะเนี่ยมันต้องลงท้ายด้วย5หรือ0น่ะเพราะฉะนั้น5ใช้ไม่ได้ ต่อไปเลข7เราต้องลองค่ะไม่ลองไม่รู้คำนี้ยังใช้ได้ไม่ลองไม่รู้ หารค่ะเริ่มหารตัวแรกเลข3 7อะไรได้3มันเกินแล้วมันมีแค่7 0เพราะไม่เอาเราก็รวบเลข3กับเลข4เป็นเลข34ไปเลย ใช่ไหม34ไปเลย7อะไรได้34หรือใกล้เคียงที่สุดนะคะ7 4 28 7 5 35มันเกินท่านใช้7 4คำตอบเขียนตรงนี้นะ7 4ได้28เศษเท่าไหร่คะเราหารเลข34เศษ6นะ ทันไหม7 4ได้28 29 30 31 32 33 34ได้6เศษ6แล้วก็เอาเลขเนี้ยตัวเลข3ตัวสุดท้ายไปต่อตูดมันจะกลายไปเป็นเลข63 7อะไรได้63ก็คือ7 9 63ทันไหม ทันนะนะคะ7 9 63ก็ลงตัวพอดีเป๊ะต่อไป พัน7หาร343ได้49ลงตัวนะคะเราก็หารต่อได้เลขอะไรตัวเดิมก็คือเลข7โอเคเนาะ หารต่อด้วยเลข7 7อะไรได้49ก็7 7เป็น49ก็หารต่อจนกว่าจะเหลือเลข1 7อะไรได้7ก็7 1เป็น7เพราะฉะนั้น343เราใช้เลข7หารได้มาทั้งหมดกี่ตัวคะ3ตัวเราก็ไปเขียนในรูปการคูณซะก็จะได้เท่ากับ7คูณ7คูณ7ก็คูณกัน3ตัวมันคือฐานนั่นเองนะคะเลข7คือฐาน คูณกันทั้งหมด3ตัวก็เลยเป็น7ยกกำลัง3เพราะฉะนั้น343เขียนในรูป เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะได้ว่า7กำลัง3นั่นเอง ทันไหมคะ โอเคก็นี่คือการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะก็ลองไปฝึกดูกรณีนี้เงื่อนไขคือจำนวนเฉพาะเนาะ